คลับฟรายเดย์ The Series ตอน The Last Happy New Year ออกอากาศทุกวันศุกร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ การเป็นคนดีนั้นไม่ยาก หากเรามีสติมากพอ ที่จะควบคุมชีวิตตัวเองให้อยู่ในทางที่ควร จากอีเมลที่ส่งมาในรายงานพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว ทำให้เราได้รู้ว่า ถึงแม้ว่าโลกนี้จะเต็มไปด้วยความรักที่เลวร้าย แต่ก็ยังมีความรักดีๆ ให้เราได้ชื่นใจในทันที ที่ก้าวเข้าสู่เที่ยงคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พลุถูกยิงขึ้นฟ้าสว่างไสว เป็นสัญญาณเริ่มต้นของปีใหม่ ใครบางคนกระซิบคำว่า สวัสดีปีใหม่ ข้างๆหูของอีกคน พร้อมด้วยรอยยิ้มของความหวัง ที่จะเริ่มต้นก้าวไปด้วยกันต่อไป ในขณะที่บางคนได้แต่กระซิบบอก สวัสดีปีใหม่ กับคนที่ไม่มีโอกาสได้ยินเรื่องราวชีวิตของคนสองคู่ ที่มีความตั้งใจในทางสวนกันในความรัก และความดี รักของวิว ผู้หญิงที่หลงรักกีฬาชกมวยเป็นชีวิตจิตใจ จนถึงไปสมัครเรียนที่ค่ายมวยแห่งหนึ่ง และได้เจอกับเอกภพ แชมป์มวยที่เธอเคยชื่นชม จนเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกัน เริ่มต้นความรักได้ไม่นาน วิวก็ไปเห็นคลิปสัมภาษณ์เอกภพ ในรายการทีวีรายการหนึ่ง และได้ความจริงว่า เอกภพคือนักโทษประหารที่เพิ่งได้รับการอภัยโทษมาจากคุก ชีวิตของเอกภพที่ผ่านมาต้องอยู่กับความเลวร้าย ความรุนแรง และใช้กำลัง การทำร้ายร่างกาย ไปจนถึงยาเสพติด ซึ่งมีการเสพและขาย ซึ่งแน่นอนแม้ว่า เอกภพจะกำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ครอบครัวของวิวก็ไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรง และสั่งให้เลิกคบกัน ด้วยความรักทำให้วิวยอมทุกอย่าง แม้แต่การเดินออกจากครอบครัวของตัวเอง พยายามดิ้นรนสู้ชีวิต ด้วยการทำงาน หาเงินมาสร้างชีวิตครอบครัว ในขณะที่เอกภพก็พยายามต่อสู้ที่จะเลิกยาให้ได้ ด้วยการหักดิบ ซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานมากมาย ทั้งสองคนจับมือกันสู้ฟันฝ่า ทั้งจากสภาวะเศรษฐกิจเงินทอง สภาพความเจ็บป่วยของร่างกาย จนถึงอดทนต่อการดูถูกเหยียดหยาม และการไม่ยอมรับจากครอบครัว และสังคมที่พวกเขาอยู่ตลอดเวลาของการต่อสู้ วิวกับเอกภพจับมือกันแน่น แม้ว่าหลายครั้งที่เอกภพพยายามบอกวิวว่าให้ปล่อยมือเขาไปเถอะ เพื่อที่วิวจะได้ไปเจอชีวิตที่ดีกว่า กับผู้ชายที่มีอนาคตที่ดีกว่า แต่วิวก็ไม่เคยยอมแพ้ความยากลำบากที่ผ่านมาร่วมกัน ทำให้วิวกับเอกภพคิดว่า การเป็นคนดีทำไมยากขนาดนี้ แต่ทั้งสองคนก็ยังสู้ต่อ ความหวังสูงสุดในชีวิตการที่เอกภพจะมีสุขภาพแข็งแรง และกลับมาชกมวยอีกครั้ง ซึ่งถ้าเขาสามารถพิสูจน์ตัวเองให้กลับมาชนะ และเป็นแชมป์ได้อีก ไม่ใช่แค่เพียงอนาคตของครอบครัวจะดีขึ้นเท่านั้น แต่นั่นคือการพิสูจน์ความสำเร็จของความอดทนที่ดูเหมือนห่างไกลที่จะไปให้ถึง ในขณะที่คนบางคู่ใช้ความรักและความถูกต้องนำทางชีวิตไปอย่างยากลำบาก ก็มีคนบางคู่ที่มีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว แต่ยังอยากคิดจะเล่นสนุกกับชีวิต พลอยและวินิตเป็นคนรักที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานาน จากความรักความหวานในตอนเริ่มต้นก็กลับกลายเป็นความชินชาและเบื่อหน่าย จนถึงวันที่ทั้งสองคนสงสัยว่าทำไมชีวิตคู่ของการอยู่ด้วยกันในวันนี้ มันไม่มีความสุขเหมือนที่ผ่านมา ทั้งสองคนพยายามแก้ปัญหาร่วมกัน และเมื่อพลอยได้ไปคุยกับอาร์ต เด็กหนุ่มรุ่นน้องที่เดินเข้ามาในชีวิตพลอย มีความสัมพันธ์กับอาร์ต โดยพลอยหลอกอาร์ตว่าวินิตเขาเป็นพี่ชาย และหวังว่าความสัมพันธ์ที่มีความตื่นเต้นแปลกใหม่ ความสุขเหมือนเดิม แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ความรู้สึกของพลอยก็กลับไปลึกซึ้งกับอาร์ตมากขึ้น จนถึงวันหนึ่ง พลอยก็เอ่ยปากขอวินิต บทสรุปความรักของวิวและพลอย เพื่อนที่เคยรักกันมาก แต่เพราะความเข้าใจผิดกัน จะทำให้ทั้งคู่เคลียร์ใจกันได้หรือไม่ และความรักของวิวกับพลอยจะจบลงอย่างไร อย่าลืมติดตามชมได้ในละครกันนะคะ กรีน อัษฎาพร รับบทวิว ผู้หญิงสวย อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี เป็นคนเข้มแข็ง อดทน สู้ชีวิต รักใครรักจริง และไม่ยอมแพ้ในสิ่งที่ตัวเองมั่นใจว่าถูกต้อง ก็อต จิรายุ รับบทเอกภพ ชายหนุ่มนักมวย อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี อดีตนักโทษประหาร ชีวิตผิดพลาด ติดยาขายยา ทำร้ายร่างกายผู้อื่น เกิดและเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี แต่เมื่อมีความรักแท้ ก็อยากแก้ไขความผิดพลาด ตั้งใจจะกลับตัวเป็นคนดี ถึงแม้ว่าจะยาก เกรซ กาญจน์เกล้า รับบทพลอย ผู้หญิงสวย อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี สาวสมัยใหม่ สวย เซ็กซี่ มีเสน่ห์ ชอบความตื่นเต้น อยากมีสีสัน และสนุกกับชีวิต เอาแต่ใจตัวเอง และสุขนิยม คิดแต่จะหาความสุขใส่ตัว จนบางทีลืมคิดถึงใจผู้อื่น ฟลุค จิระ รับบทวินิต ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ผู้ชายอ่อนโยนและอ่อนแอ รักใครรักจริง จนยอมได้ทุกอย่าง จริงใจ และมีความรับผิดชอบ เชื่อมั่นในความรัก และความดี คิดว่าถ้าทำดีทุกอย่างแล้ว จะได้ความรักกลับมา สายลับ วีรชัย รับบทอาร์ต เด็กหนุ่มอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี วัยรุ่น ยังสนุกกับชีวิต หลงไหลความตื่นเต้นเงินทอง และของนอกกาย ใจร้อน ใจเร็ว คิด และตัดสินอะไรง่ายๆ ไม่ค่อยแคร์ใคร ไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์หรือกรอบใดๆ ขอให้ชีวิตสนุกและมีความสุขก็พอ บทสรุปความรักของวิวและพลอย เพื่อนที่เคยรักกันมาก แต่เพราะความเข้าใจผิดกัน จะทำให้ทั้งคู่เคลียร์ใจกันได้หรือไม่ และความรักของวิวและพลอยจะจบลงอย่างไร คำตอบอยู่ใน คลับฟรายเดย์ The Series ตอน The Last Happy New Year เริ่มออกอากาศวันศุกร์เมษายนนี้ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และทุกคืนวันศุกร์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ ขอบคุณค่ะ